ดวงรายวันของคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ประจำวันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ คนที่เกิดวันเสาร์วันนี้นะคะ ช่วงนี้ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดและการตัดสินใจแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวนะคะ ในช่วงนี้อารมณ์ร้อนนิดนึงนะคะ ระวังมีปัญหานะคะ มีเรื่องให้เสียใจนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับหัวใจความดันสูงต้องระวังนะคะ ช่วงนี้คุณมีเรื่องหงุดหงิดไม่สบายใจ มีเรื่องคิดมากคิดเยอะ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล หรือไม่ก็มีโอกาสได้เดินทางไกลไปถึงต่างประเทศ ช่วงนี้นะคะ พยายามศึกษาข้อมูลนะคะ ทำงานเกี่ยวกับโลกออนไลน์ค่อนข้างดี ค้าขายออนไลน์นะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้นะคะ อย่าตัดสินใจอะไรด้วยอารมณ์นะคะ พยายามใช้สตินะคะ พยายามระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะ ของตัวเองด้วย ช่วงนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคหัวใจให้ระวังนิดหนึ่งนะคะ มีโอกาสที่จะมีปัญหาเข้ามานะคะ สื่อนำโชคของคุณวันนี้คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้านให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีแดง สีแดง สีฟ้า สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้นะคะ สามหนึ่งเก้า แล้วก็สองห้า ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ